ยิ่ง packaging เราดูดีมากแค่ไหนครับ สินค้าเราก็ทำให้ look ของสินค้าเราอ่ะมันจะมันจะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นไป ก็สวัสดีนะครับ ชื่อมีนนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกับแฟน
เยกาเนะค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ AGILA ค่ะ AGILA เนี่ยคือตัวตนของเราสองคนนะคะ ที่ถ่ายทอดออกมาเป็นสินค้า เป็นเสื้อผ้า เน้นใส่ได้ทุกวัน เหมาะกับทุกวัย เรียบๆ ดูดี ราคาไม่แพงจนเกินไป สามารถจับต้องได้ค่ะ
การที่เราเป็นสินค้าออนไลน์เนี่ยครับความยากอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าไม่ได้จับต้องสินค้า ทีเนี้ยก็เป็นหน้าที่ของพ่อค้าและก็แม่ค้าครับที่จะสื่อยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าของเรามีคุณภาพ สื่อสิ่งพิมพ์ครับเป็นอย่างหนึ่งที่จะสื่อให้กับลูกค้าได้ว่าสินค้าของเรามีคุณภาพ
ช่วงนั้นเนี่ยต้องการทำป้ายแท็กแล้วก็สายคาดปลอกแขนก็หาพิมพ์เข้าไปใน Google เป็นเว็บไซต์ของ Whale Print ขึ้นมาก็ลองเข้าไปดู
process ของการสั่งซื้ออ่ะมันมันมันดูง่าย
อะไรที่ไม่เข้าใจเราก็สามารถ add ไลน์คุยกับแอดมินได้
พอเวลาเราเอาสติกเกอร์ของวานเนี่ยติดบนสินค้าของเราอะครับติดบนหน้า packaging หรือว่าติดบนซองไปรษณีย์มันทำให้ของเราอะดูมีราคาขึ้นมา แล้วก็จัดส่งเร็วด้วยที่สำคัญครับเพราะว่าเราขายของออนไลน์นะครับก็ก็ต้องแข่งกับเวลาด้วย
ก็คิดว่าคงสั่งเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็จะลองสั่งอย่างอื่นดูด้วยค่ะ
อยากฝากลูกค้าทุกคนนะครับ AGILA นะครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าทั้งผู้ชายผู้หญิงสไตล์มินิมอลใส่สบายๆนะครับคุณภาพของผ้าเนี่ยเราสองคนเป็นคนคัดสรรด้วยตัวของพวกเราเองนะครับราคาจับต้องง่ายครับ